ครับผมหัดทำเกษตรยามว่างก็สวัสดีเพื่อนๆ FC ทั่วโลกเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับ วันนี้อยู่ที่บ่อหอยปังหลังอู่ซ่อมเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆนะครับ วันนี้นะครับ เดี๋ยวเรา ผมจะมาล้างบ่อหอยนั่นแหละนะครับ ก็เลยมาถ่ายทำคลิปด้วยนะครับ หลังจากที่นะครับคลิปที่แล้วนะครับ เราได้ลง คลิปไปออกอากาศไปนะครับ เพื่อนๆว่าหอย4 เดือน นะครับ หอยประมาณ 4-5 เดือนก็ออกไข่ได้แล้วนะครับ หลังจากที่ถ่ายคลิปไปได้2 วันนะครับ ผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือได้ไข่ฟองที่3มาอีกแล้วนะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกันครับ ครับผมเพื่อนๆครับบ่อที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็คือบ่ออนุบาลหอยปังบ่อที่1ที่ได้ทำคลิปกันมา 5-6 เดือนแล้วนะครับเพื่อนๆแล้วก็เป็นอย่างที่เพื่อนๆเห็นวันนี้ก็จะเปลี่ยนอาหารให้เขาด้วยแหละนะครับ เพราะว่า ตำลึงทองนะครับ ที่เอามาเลี้ยงเอามาให้เขากินก็ กินหมดเกลี้ยงนะครับ กินหมดเกลี้ยงไปแล้วนะครับเพื่อนๆ นะครับ หอยส่วนหนึ่งก็ยังคงอยู่ ตามตะเข็บตามริมฝั่งนะครับเพื่อนๆนะครับ อาหารส่วนหนึ่งก็ยังคงเป็นแหนแดงอยู่นะครับเพื่อนๆ เป็นจอกเป็นแหนอยู่นะครับ นะครับ นี่นะครับ ให้เพื่อนๆดูกันเลยนะครับเพื่อนๆ หอยตัวใหญ่ขนาดไหนนะครับเพื่อนๆจับให้ดูเลยนะครับ หอยประมาณ นี่แหละนะครับ 3-4-5 เดือนประมาณนี้ไม่เกินนี้ก็อยู่ตัวอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆนะครับโตกว่าเหรียญ5เหรียญ10แล้วกันนะครับ บางตัวเจอไฟแฟลชครับ นี่นะครับ ตัวโตสุดก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆโตกว่าเหรียญ10แล้วกัน นะครับ นี่หอยรุ่นนี้แหละนะครับ น่าจะเป็นหอยรุ่นนี้แหละนะครับ เพื่อนๆที่ เขาเรียกว่า ออกไข่แล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับ ออกไข่แล้วนะครับ ไหนเราไปดูไข่กันชัดๆอีกรอบหนึ่ง นะครับเพื่อนๆจากคลิปที่แล้วนะครับ มีไข่อยู่2ลังใช่ไหม เนี่ย2ลังตรงนี้นะครับ เห็นไหม ข้างในมีอยู่2ลังนะครับ บนกับล่างนะครับ ซ้ายกับขวานั่นแหละ นะครับ ทีนี้ก็ได้ฟองที่3ออกมาตรงนี้ นะครับ เพื่อนๆก็กลายเป็น3ลังอย่างที่เพื่อนๆเห็น นะครับ นี่นะครับ เป็น3ลังอย่างที่เพื่อนๆเห็นนั่นแหละ นะครับ หอยส่วนหนึ่งก็ยังคงจำศีลอยู่นะครับ จำศีลนะครับ ขึ้นมาจำศีลนะครับ ตามตะเข็บตามขอบตามมุมนี่แหละนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ พอดีว่าจะมาล้างบ่อหอยสักนิดหนึ่งนะครับบ่อหอยบ่อที่เอาปูมาลงไม่รู้บ่อนี้เป็นไรนะครับ น้ำเสียตลอดเลยนะครับเหมือนกับน้ำฝนลงแล้วก็ บ่อไม่โดนแสงแดดด้วยนะครับอาจจะมีปัญหาบ่อตรงนี้นะครับก็ ดูดน้ำออกล้างพื้นก่อนนะครับเพื่อนๆนะครับปูผมไม่รู้เหลือกี่ตัวนะครับ นี่ นะครับ ครับเพื่อนๆในบ่อตรงนี้นะครับแต่ก่อนก็เป็นบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ของหอยปังนะครับเพื่อนๆ ตอนนี้มีปัญหาก็คือ เอาหอยออกไปแล้วดินเหมือนกับดินเสียนะครับแล้วก็บ่อไม่โดนแดดด้วย นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็มี จุดที่ ผมสงสัยอยู่อย่างหนึ่ง นะครับเพื่อนๆที่สงสัยอยู่อย่างหนึ่งก็คือบ่อนี้ไม่มี เรียกว่าไม่มีผักตบชวาด้วยหรือเปล่าเพราะว่ารากปกติรากผักตบชวาส่วนหนึ่ง ก็จะดูดกิน ในส่วน คราบที่เน่าเสียพวกนี้นะครับผักตบชวาก็จะเป็นตัวกรองอีกชั้นหนึ่งเป็นตัวดูดกิน พวกคราบดำๆอีกรอบหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ไม่มีนะครับ วันนี้ผมจะทำการถ่ายน้ำไปก่อน นะครับทำการดูดถ่ายน้ำฉีดพ่นล้างคราบดำๆออกแล้วผมจะเติมน้ำลงไปใหม่แล้ว ผมจะไปเอาผักตบชวามาลงนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวคอยดูว่าน้ำจะเสียอีกไหม นะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็อยู่ในบ่ออนุบาลบ่อที่2ก็คือบ่อนี้ก็จะทำการล้างบ่อนะครับ จากคลิปที่แล้วยังมีผักตบชวายังมีจอกมีแหนเหลือเต็มเลยใช่ไหม มาคลิปนี้ไม่เหลือแล้วนะครับเพื่อนๆเพราะว่าหอยกินไปหมดแล้วนะครับ กินเก่งมาก น้ำดำเลยน้ำเสียเลยต้องทำการถ่ายน้ำแล้วนะครับเพื่อนๆ
ครับเพื่อนๆเราก็มาดูกายภาพภายในบ่อหลังจากดูดน้ำออกไปสักพักหนึ่งส่วนหนึ่งแล้วนะครับเพื่อนๆ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือบ่ออนุบาลหอยปังบ่อที่2ตอนนี้ไม่ใช่อนุบาลแล้วล่ะนะครับเพราะว่าผ่านไป3เดือนแล้วนะครับเพื่อนๆหอยก็เริ่มเติบโต นะครับเพื่อนๆเติบโตแล้วก็ขยายตัวออกไปนะครับ ตอนนี้หอยอายุ3เดือนนี้ค่อนข้างจะกินเก่งกินจุแล้วนะครับเพื่อนๆผักตบชวาจอกแหนที่เราเอามาลงในบ่อไม่ต้องถามถึงนะครับ เกลี้ยงนะครับไม่เหลือเลยนะครับไม่มีโอกาสได้เน่านะครับเพื่อนๆนะครับ ในช่วงนี้หอยโตขนาดนี้น้ำจะดำเร็วมากเลยนะครับเพื่อนๆซึ่งแตกต่างกันกับหอยเล็กมากๆเลยถ้าหอยเล็กนี่เราอาจจะถ่ายน้ำเดือนละครั้งก็ได้นะครับเพื่อนๆแต่ถ้าหอยโตขนาดนี้แล้ว นะครับ หอยจะกินเก่งแล้วก็กินจุนะครับ แล้วก็จะทำน้ำเสียเร็วนะครับเพื่อนๆราวๆ15 วันนะครับ น้ำก็จะเริ่มเปลี่ยนสีแล้วนะครับ แตกต่างกันมากเลยนะครับ กับหอยเล็กนะครับ ตอนนี้ก็โตไปแล้วนะครับ นี่เขาจะอยู่ตามขอบตามมุมนี่แหละนะครับ หอยในนี้ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับเพื่อนๆในบ่อนี้มีทั้งปลานะครับ ปลาหมอ นะครับปลาหางนกยูงนะครับเพื่อนๆซึ่งเอาไว้กินลูกน้ำนะครับ ไม่ให้มีลูกยุง นะครับเพื่อนๆนี่นะครับก็จะเกาะกลุ่มกันอยู่แบบนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ อันนี้เป็นบ่อหอยปังนะครับ บ่อที่2นั่นแหละนะครับ ที่ดูมาเบื้องต้นเมื่อกี้เป็นบ่อพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กับบ่ออนุบาลบ่อที่1ที่เห็นอยู่ตอนนี้บ่อที่2นะครับ
ครับเพื่อนๆครับสำหรับคลิปนี้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆได้ รู้ได้รับทราบ ได้ดูพร้อมๆกันนะครับว่าหอย 4-5 เดือนก็สามารถออกไข่แล้วก็เริ่มทยอยที่จะออกไข่มาเรื่อยๆเรื่อยๆ นะครับรอบก่อนเอาไปเท่าไหร่รอบก่อน2แล้ว รอบนี้มา3นะครับ ก็เป็น5ฟองแล้วนะครับ5ลังแล้วนะครับสำหรับหอยปังอายุ ประมาณ 4-5 เดือนนะครับ สามารถออกไข่ไปแล้ว5ลังนะครับเพื่อนๆนะครับ นี่ก็เป็นแนวทางที่ดีเป็นช่วงจังหวะเวลาที่ดีนะครับ ที่เราจะได้ทำการขยายพันธุ์ของ หอยออกไปอีกนะครับเพื่อนๆก็สำหรับคลิปนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เดี๋ยวจะทำคลิปใหม่ๆทั้งคลิปเกี่ยวกับงานซ่อมนะครับ งานซ่อมอะไรที่เป็นความรู้สามารถแบ่งลงมาในช่องหัดทำเกษตรยามว่างได้ นะครับ ผมก็จะแบ่งลงมานะครับ แต่ถ้า งานบางอย่างนะครับ อาจจะเป็นงานซ่อมรถเพื่อนๆต้องไป ดูในช่องนะครับ ซ่อมมอไซค์สไตล์ช่างบ้านนอกนะครับเพื่อนๆแล้วก็เป็น YouTube ช่องหลักช่องแรกของผมเองนะครับ เอานะครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็คงต้องจบไว้เพียงเท่านี้ก็สวัสดีเพื่อนๆ FC ทั่วโลกเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับ สวัสดีครับ